คุณสมศักดิ์นะครับจตุคาม นะครับอาจารย์แครอทอาจารย์ราชัน แล้วก็น้องไบร์ท น้องเบียร์ นะเชิญขึ้นข้างบนนะฮะแล้วก็คุณตู่กวป คุณโชคชัยหลานย่าโมนะครับเชิญนะครับ
ครับผม ครับพี่น้องครับวันนี้เป็นวันฉัตรมงคลนะครับพี่น้องเป็นวันดีนะครับ เรามีพ่อคนเดียวกันคือพ่อหลวงของเรานะครับพระองค์ท่านครองราชย์มาจนครบณวันนี้นะครับปีนี้นะครับเป็นปีที่68ครับ วันนี้เรามาจุดเทียนชัยนะครับ เป็นเทียนชัยแห่งความจงรักภักดีนะครับพี่น้องครับก็ขอเชิญแกนนำขึ้นบนเวทีทุกคนนะครับ
พี่ยุ้ย
แล้วขอให้พี่น้องที่อยู่ข้างล่างนะครับยืนขึ้นนะครับพี่น้องครับ
แล้วมาใกล้ๆแล้วฮะมาใกล้ๆแล้วฮะมาใกล้ๆกันจะได้สวย
ขยับมาข้างหน้าเวทีนะครับ
นะครับมาหมดเลยฮะเดี๋ยว
เรามาจุดเทียนชัย
ครับ
นะครับถวายพระพรแด่พระองค์ท่าน
ขอไฟแช็กหน่อยครับข้างบนนะ
เนื่องในวัน ฉัตรมงคลนะครับ ฉัตรมงคลนั้นคือวันฉลองนะครับเครื่องราชกุฏภัณฑ์แล้วก็ฉลองเศวตฉัตรของพระองค์ท่านนะครับ
ครับ
เนื่องใน ที่ท่านขึ้นครองราชย์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเรามีหัวใจดวงเดียวกันก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับเรามาจุดเทียนชัยถวายพระพรแล้วก็ร้องเพลงสดุดีมหาราชาร่วมกันนะครับขอเชิญชวนนะครับขยับเข้ามาใกล้ๆ
ครับ ครับเข้ามาใกล้ๆฮะเข้ามาให้ใกล้แล้วก็
ขยับเข้ามาใกล้ๆหน้าเวทีครับผมครับ
เราจะร้องเพลงพร้อมกันแล้วก็จะจุดแล้วก็จะจุดพลุมีเสียงตะลงตะไลอะไรพี่น้องไม่ต้องตกใจนะฮะ นะครับเราเฉลิมฉลองนะครับอายุนะครับคือครองราชย์มาตั้ง60กว่าปีแล้วนะครับอาจจะ64 68แล้วนะครับตอนนี้นะครับเรามาจุดเทียนพร้อมกันให้สว่างไสวเลยพี่น้องมาใกล้ๆนะครับมาใกล้ๆเลยนะ จะได้ถ่ายภาพได้สวย นะครับมาพร้อมเพรียงกันนะครับเดี๋ยวก็พี่ยุนะครับของเราก็จะถ่ายภาพแล้วก็น้องบุ้ย นะครับพี่แดงนะครับ
ครับ เอาฮะเชิญมาพร้อมกันที่บริเวณด้านหน้าเลยฮะครับ
จะถือเทียนไม่มีความสุขกัน
พร้อมหรือยังฮะ
เดี๋ยวดนตรีขึ้นก่อนใจเย็นครับ
ขอเสียงดนตรีด้วยนะครับ
พี่น้องกวปใจร้อน
ไม่ใช่
ขอ
ขอ
สรรเสริญพระบารมีก่อนครับ สรรเสริญพระบารมีก่อน
นี่แหละใช่เพลงนี้แหละ
อันนี้ขอเดชะนี่แหละถูกแล้วถูกแล้ว
ขอสรรเสริญก่อนครับ
เพลงนี้แหละ
สองเพลงเลย สองเพลงเอาเพลงนี้ก่อนครับวรพุทธเจ้าก่อน
เอาเลยเอาเลยนี่แหละนี่แหละเนี่ยเพลงนี้ถูกแล้ว เพลงเมื่อกี้ถูกแล้วเพลงเมื่อกี้เนี่ยถูกแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ ครับขออภัยครับขอเพลงสดุดีมหาราชาก่อนนะครับ เพลงข้าวรพุทธเจ้านั้นเดี๋ยวตอนจบนะครับจบแล้วเราก็แยกย้ายกลับบ้านกันแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับเราต้องมาช่วยกันก่อนนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ปิดไฟเวทีไปเลยครับ
ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจลมโพลมใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกลิกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี อาองค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดีมหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจลมโพลมใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกลิกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดีมหาราชินี
ใช่โย
โยชัยโยชัยโย
โย
ทรงพระเจริญ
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 ทรง
ทรงพระเจริญ
เอาละฮะ นะครับ ก็เดี๋ยวขอนะครับ คุณพบกับคุณสอนรักต่อได้เลยครับ